สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชล สาขาหาดวอนนภาบางแสนแห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลี ที่เป็นความลงตัวของคนรักไก่และคนชอบความกรุบกรอบ ในสไตล์เข้มข้นจัดจ้านแบบไทยๆ ได้ทั้งความอร่อยและความแปลกใหม่ทำให้แม้จะเปิดบริการมาได้เพียง 3 เดือน ก็มีสาขาถึง 5 สาขาแล้วล่ะครับ ความโดดเด่นอยู่ที่วัตถุดิบต่างๆ เครื่องปรุง เครื่องเทศที่ต้องนำเข้าจากเกาหลีโดยตรง ที่สำคัญคือเทคนิคการทอด การหมักไก่ สูตรแป้งที่เป็นหัวใจหลักในทุกเมนู จนทำให้ไก่กรอบของที่นี่กรอบนอกกรอบนาน แต่นุ่มละมุนลิ้นสุดๆครับ ส่วนที่เด็ดเคล็ดลับนี้จะเป็นอย่างไร อร่อยเลิศขนาดไหนแฟนๆรายการตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณเรนพิพันธ์ไปบางแสนกันเลยครับ
เจ้าของสูตร เจ้าของแฟรนไชส์เลยนะคะ ซึ่งมีตำแหน่งกรรมการผู้จัดการร้านน้องฟ้าเซอร์วิส คุณชัยภูมิ แจ้งโพนาคุณฟ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
คุณฟ้าคะไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชล เลิศอย่างไร
เมนูแรกนะครับเป็นไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชลนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมหรือ
ค่ะ
original ของเราจะคัดสรรไก่อย่างดีครับเสร็จแล้วก็เอามาไปคลุกแป้งชั้นแรกแล้วก็คลุกอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็นำมาทอดทอดเสร็จนะครับก็ทิ้งไว้พอลูกค้ามาก็ต้องทอดอีกทีนึงครับแล้วก็เอามาคลุกน้ำซอสซึ่งจะมีความเป็นไทยด้วยเป็นเกาหลีด้วยจะกรอบแล้วก็อร่อย
เมนูที่สองจ้ะ
ไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชล Hot and Spicy
ค่ะ
ก็คือจะเพิ่มความเผ็ดความร้อนขึ้นมาความอร่อยเนี่ยจะหนักแน่นขึ้นคือคนที่ชอบกินเผ็ดนิดหนึ่งนะครับก็จะแนะนำเมนูนี้เลย
ค่ะ เอาทานอะไรได้อีกคะที่มันเลิศ
ครับจะมีมาม่าหม้อไฟครับ
ค่ะ
ใช้เส้นเกาหลีการปรุงรสเนี่ยจะเป็นปรุงรสสไตล์ต้มยำ
ค่ะ
คือให้กินแล้วรู้สึกว่ามันมีกลิ่นไอของความเป็นไทยอะ
แต่ว่ากลิ่นของมันยังมีแตะเกาหลีหน่อยหนึ่งดังนั้นใครสนใจแฟรนไชส์
เกาหลีด้วย เราเปิดมาแล้ว ก็สามารถติดต่อได้เลยครับ
หลีขอบอกเลยว่าความอร่อยที่ไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชลไม่อร่อยธรรมดาแน่นอนค่ะหลีการันตีความอร่อยให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน ไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชล สาขาหาดวอนนภาบางแสน ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี มุ่งหน้าหาดวอนนภาบางแสน ผ่านมหาวิทยาลัยบูรพา วิ่งจนถึงวงเวียนบางแสนเลาะซ้ายเลียบชายหาดเกือบสุดหาด ร้านอยู่ซ้ายมือหลังร้านฟูมูล ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูข้าวหน้าหมูตุ๋นกับร้านไก่ทอดกรอบเกาหลีบ้านชล สาขาหาดวอนนภาบางแสนค่ะ ใช้หมูสันนอกค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสหมักไปเลย 20 นาทีไว้ในตู้เย็น ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปนำหมูที่หมักไว้แล้วลงไปในหม้อ ตามด้วยมิริน โชยุ ซอสทงคัตสึ ตามด้วยซอสปรุงรสอีกนิดหนึ่ง ตุ๋นไปเลยค่ะ อีก 20 นาที ตามด้วยหอมใหญ่ที่ซอย ต่อไปเลยอีก 20 นาที แล้วนำมาราดไปบนข้าว ตามด้วยต้นหอมนิดหนึ่ง ท่านจะได้ข้าวหน้าหมูตุ๋นที่อร่อยเลิศค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ